บวกหลวงนะครับขอเชิญเลยนะครับท่านได้มาจากผมรถได้เลยครับ
ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกานะครับ อยู่ที่จุดปล่อยตัวระยะ
คุณประวิทย์อุทัยทิมนะครับคุณประวิทย์อุทัยทิม
50 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้นักปั่น
B462 ท่านลืมป้ายหน้ารถไว้นะครับคุณประวิทย์อุทัยทิม
มาจากทั่วสารทิศนะครับรายการใหญ่ของ ประเทศไทย
B462 คุณประวิทย์นะครับ
ชมบรรยากาศกันดูนะครับ
ลืมอีกแล้วนะครับ B567 คุณ ณัฐนันท์กำแพงทิพย์นะครับคุณณัฐนันท์กำแพงทิพย์ลืมป้ายหน้ารถอีกแล้วนะครับ
เหนื่อยพูดไม่ได้ละ กิโลเมตรที่22ผมอยู่ประมาณเนี้ย เหนื่อย ไปเรื่อยๆเกียร์ที่ใช้12เก็บ11ไว้ดอยหน้า ถึงจุดแห้งน้ำ จุดแรก ในเส้นทางนี้ ดูกันที่ว่า ทางมันจะสวยไหม นะครับเดี๋ยวข้างหน้าครับเอาเลย จอดเลยแล้วกัน จุดให้น้ำ จุดแรก
จุดแรกไกลไหมคะ ตรงนี้ค่ะ
พอได้ครับ 22 กิโล
พอได้นะ อีก500 เมตรก็พ้นเนินนี่แหละค่ะ
จุดให้น้ำนะครับ กับระยะค่าความสูง708 เมตร ประมาณ1 ใน 3ครับ1 ใน 3ของระยะทางทั้งหมด จาก 2,000 กว่าเมตร ตอนนี้มาได้1 ใน 3แรงก็คาดว่าคงจะเหลืออีก2 ใน 3นะครับ ผมมองที่30ครับ อื่นขึ้นก็ไหวแต่ว่า ถนอมไว้ เหลืออีก20 กิโลเมตรสุดท้ายนะ ต้องขึ้นให้ได้ ต้องขึ้นให้ได้ ทำเพลงกันสักหน่อย
จะโผล่พ้นออก
พักอีกแล้ว <laughs> ไม่ไหวครับทางขึ้นอย่างเดียวเลย ตั้งแต่ข้างล่างลงมาจุดพักกินข้าวครับขึ้นมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แล้วก็ ข้างหน้านี่รู้สึกจะไม่มีร่มแล้วครับ แดดล้วนๆแต่อากาศเย็นครับอากาศเย็น ตอนนี้มีป่าสน เต็มไปหมดเลยนะครับ
เหลือพลังงานอีกแค่ส่วนเดียวเท่านั้น คือพลังงานใช้จูง ไม่ลองไม่รู้ครับมาลองเองครับ
นะครับนี่คืออุปสรรคอีกอย่างหนึ่งของนักปั่นนะครับโอ้โหควัน ดำมากเลย แล้วถ้าขึ้นพร้อมกับพวกนี้นะครับ ออกซิเจนไม่มีเข้าปอดเลย
ลงมาแล้วครับ
ตอนนี้ 35.9 นะครับ แล้วก็มีบางส่วนลงมาแล้ว นะครับ missile ไปเร็วแบบ missile จรวด missile แล้วก็ เรื่อยๆ ตามกำหนดของเราก็ อีก3 ชั่วโมงครับ
เป็นลมแล้ว ไม่มีลมอีกแล้ว
เพื่อนร่วมทางครับ เพื่อนร่วมจูงร่วมปั่น ยังไม่ถึงกิโลเมตรที่40นอนเท่าไหร่ ยืด นอนกำลังตาม ถึงยังไงก็ถึงมาแล้ว สปริงฟันซันดี้ เยี่ยมอะไรวะ จุดพักต่อมาครับ ด้วยระยะทาง 42.73 กิโลเมตรนะครับ ก็พักกันไปเรื่อยๆครับกลุ่มเดิมๆครับ <laughs> หน้าตาเดิมครับ เรารักกันครับเราไม่หนีกันไปไหน ระยะทาง ขึ้นเขาครับคดเคี้ยวและลาดชันยาว3 กิโลเมตร เราอาจจะเสียชีวิตตรงช่วงนี้ก็ได้นะครับ หยุดพักอีกจุดแล้วครับ ลงอย่างเดียวครับช่วงนี้ ขึ้นเขายาว ยังไม่พ้น3 กิโลเมตรเลย ระยะทางตอนนี้ได้ 43.18 จูงจริงๆครับ จูงอย่างเดียวเลย บรรยากาศโดยรอบนะครับลมเย็น ต้นสนเพียบ อากาศเย็นมาก สุ